อ่ะแบมวันนี้พูดถึงการที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการขึ้นโชว์วันนี้มันหนูทำกิจกรรมอะไรยังไงแล้วได้ขึ้นโชว์ลูก
ค่ะ จริงๆก็อาจจะเห็นอยู่แล้วนะคะว่าบอสให้ทำแคมเปญที่ว่าอาจจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับ Snack นะคะที่หลายๆคนก็คือผู้เข้าประกวดทั้งหมด ใน 2024 ทำแคมเปญนี้ทั้งหมด 10 คนนะคะที่เห็นแบมบนเวทีก็คือบอสให้ทำผลโหวตค่ะกับงานที่จะได้มาร่วมนะคะเป็นงานขอบคุณสื่อแล้วก็ขอบคุณผู้ถือหุ้นนะคะกับยอดไลค์
อืม
ในช่องทาง IG นะคะแบมกับหมอข้าวโพดก็เป็นผู้โชคดีนะคะทั้งสองคนที่ได้มาในวันนี้
อยากถามถึงกระแสพอจากที่เราขึ้นโชว์เนี่ยคือแล้วมันได้มีการไลฟ์สดเนาะแฟนนางงามเข้ามาชื่นชมเราเยอะมากแล้วทุกคนจะพูดบอกว่าเหมือนเราแบบเหมือนเห็นอิงฟ้าในตัวเรารู้สึกไงบ้าง
ค่ะ จริงๆรู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ เห็น หนู ในตัวตนอีกตัวตนหนึ่งที่อาจจะพัฒนาแบบนี้ไปเรื่อยๆขอบคุณมากๆที่มองเห็นหนูว่าหนูเหมือนพี่ฟ้า
อืม เออ
อยากมองถึง ความเก่ง
เออ
ถือว่าพี่ๆหลายคนก็ สายตาดีแล้วล่ะค่ะ
และหลังจากนี้มันจะกลายเป็นเราสร้างแรงกดดันให้ตัวเองไหมลูกเพราะว่าหลายคนเขาก็จับทีนี้มันเหมือนเขาเรียกนะแฟน
สายตา
จับตามอง
นางงามจะเริ่มจับตามองเรามากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ entertain ความสามารถในการร้องเพลงเรามีความละม้ายคล้ายกับพี่อิงฟ้าหมดเลย
ค่ะ จริงๆแบมก็ไม่กดดันเพราะว่าด้วยตัวตนของแบมอะแบมมาใน part ศิลปินอยู่แล้วเรื่อง entertain อาจจะไม่ได้มีความเก่งมาก
อืม อืม
แต่ก็แบบใน part เรื่องการร้องเพลง entertain ตรงนี้เราก็ ปรับให้มันดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะ
อืม
หลังจากนี้เราจะปรับไหมเพราะว่าเราก็เห็น
ตรงนี้
อ่า
คู่ต่อสู้แล้ววันนี้ว่าจะเป็นยังไง
ต้องปรับอีกเยอะเรื่องการร้องเพลงได้หลากหลายแนวมากกว่า
อืม
เพราะบางคนคือมองเห็นแค่แบมร้องแบบลูกทุ่งหรือแบบอินดี้อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่เคยเห็นมุมมองนึงที่แบมอาจจะร้องสากล
อืม อืม
แบมก็จะพัฒนาตรงนี้ค่ะแบมก็อยากเป็นคนที่หลากหลาย
อืมและแน่นอนแหละการเป็นนางงามมันต้องมีความควีนเราคิดว่าตอนนี้ความควีนของเรามีเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วคะ
ค่ะ ค่ะ แบมกำลังเติมความควีนในตัว
อืม
ตอนนี้ก็ถ้าถามถึงก็ให้ 50-50 ค่ะแล้วก็รอดูพัฒนา
อืม อืม
การของแบมไปเรื่อยๆดีกว่า
อืม เราจะต้องไปพัฒนาในเรื่องของการเดินการโพสไหมแบมเพราะว่าเอาจริงๆเราเป็นคนที่ค่อนข้างตัวเล็กแล้วเวลาขึ้นเวทีใหญ่มันเหมือนเราจะต้องเดินให้ใหญ่กว่าเวที
ค่ะ ตรงนี้ต้องไป train เยอะมากๆเพราะแบมถ้าพูดตรงๆก็คือเป็นคนตัวเล็ก
อืม อืม
แต่ก็เป็นการบ้านที่ต้องกลับไปทำว่าเดินยังไงให้คนมองข้ามเราเรื่องตัวเล็กหรือแบบความสูงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คิดไหมว่าอีก1 เดือนจะทันไหมในการที่เราจะไป
อ่า
train ไป performance ต่างๆ
ทันแน่นอนค่ะ
อืม
หลังจากเมื่อกี้ที่ขึ้นโชว์บนเวทีหลายคนก็บอกว่าตอนนี้เรากลายเป็นแบบ
กับ
เป็น queen ภาค
เออ
ใต้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้
เออ
การโชว์พลังเสียง
ยมันจะกดดันไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่กดดันค่ะไม่กดดันเลย
อืม
จะกดดันหน่อยก็กลัวหลาย ๆ อย่าง ที่มันจะเข้ามามากกว่า
อืม
ก็พร้อมรับมือค่ะ
อืม
ขอบคุณที่ทุกคนยกให้บพลเป็นควีนภาคนะคะ
เราอยากเป็นควีนภาคหรือจะเป็นบอสชอยครับ
ขอบคุณมาก ๆเลย อยากเป็นควีนภาคค่ะ
เออ ขอถามประเด็นหนึ่งหน่อยเรื่องสัญญาระหว่าง
เออ อืม
เพลงกับทางแกรนอง ตอนนี้เราไปถึงไหนแล้ว
สัญญาเพลง
กับค่ายเพลง
กับค่าย
กับค่ายเพลง
ที่เรา
เพลง
มันไม่มีค่ายค่ะแบบไม่มีสัญญาแบบเป็นนักร้องอิสระเป็นศิลปินอิสระ
เห็นบอกว่าจะต้องเข้าไปคุยเรื่องรายละเอียดกันกับ ทางระนองประมาณวันไหน
ใช่ค่ะ ก็เร็วๆนี้ค่ะ ไม่น่าจะเกินปีใหม่ เร็วๆนี้แน่นอน
คิดว่ามันจะโอเคกันไหมครับข้อตกลง
คิดว่าน่าจะโอเคค่ะ โอเคแน่นอน
อย่างเพลงที่เราเคยร้องของเราอย่างนี้มันจะยังร้องได้ไหมถ้าเรามาอยู่ในสังกัดแกรนด์อะไรอย่างเงี้ยมีการคุยอะไรกันไหม
ร้องได้ค่ะ
อืม
แน่นอนค่ะ 100%
ไม่มีปัญหานะ
ไม่มีค่ะ
เราเคลียร์ตัวเองเพื่อพร้อมเป็นครอบครัวแกน
พร้อมค่ะ พร้อมสู่ครอบครัวแกรนอย่างเต็มร้อยแล้วค่ะ
จริงๆแล้วแบมมองว่าตัวเราเองอยากจะเอาอะไรไป ให้พี่ณวัฒน์เห็นในความตั้งใจของเราบ้าง
แบมอยากให้ทุกคนมองในเรื่องแบบความงามที่มันหลากหลาย ขายได้ entertain ได้ ร้องเพลงได้ ความสวยก็ต้องมีด้วย
อืม
อยากได้พรีเซนเตอร์เยอะๆ
ตอนนี้มีพรีเซนเตอร์เข้ามาติดต่อเรา
เข้ามาแล้วค่ะ มีมาบ้างแล้ว
ก็คือเดี๋ยวปีหน้าก็ต้องมีการเข้ากองเนาะ
ค่ะ
ก็คือเราพร้อม100%แน่นอน
พร้อมค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้สาวสาวนาตัวน้อยคนนี้ด้วยนะคะ
อ่ะฝากเข้าด้อมหน่อยลูก
ทุกคนอยากให้ด้อม2เต็มเร็วๆแล้วเนี่ยในตอนนี้ก็อย่าลืมเข้าด้อมบพลนะคะ หมู่2กันเยอะๆนะคะ
ชื่อด้อมอะไร
เขียนบักแอะบพลหมู่2
อีกทีสิอีกทีสิ
อีกทีนี้อีกทีนี้
เขียนบักแอะ
เขียนมาแกโอเค
ยังไง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ